สวัสดีครับ CRF 250 250 Rally นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ แต่งมาเต็มครับวันนี้ สติ๊กเกอร์แต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งครับ ครอบไฟหน้าสแตนเลสนะครับ มีไฟสปอตไลท์ครับ ภาษีขาดต่อ 15 ธันวาคม 65 ครับ สติ๊กเกอร์แต่งหล่อๆมาแล้วครับ ยางยังโอเคนะครับ ไมล์ 14,000 นะครับ ขอบคุณครับ